และที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเมรุเผาศพของวัดหนองผาสันติการามนะคะตอนนี้ก็พร้อมใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะหลังจากที่เกิดการชำรุดจากการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ จากการที่เมรุเผาศพของวัดหนองผาสันติการามในตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เกิดชำรุดหลังจากได้มีการฌาปนกิจศพผู้ที่เสียชีวิตจากโรคปัจจุบันเสียชีวิตตามอายุขัยและได้ฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 เป็นรายที่ 11 ของทางวัด โดยความคืบหน้าของการซ่อมแซมเมรุเผาศพดังกล่าวพระอธิการสมศักดิ์โรจนธรรมโมเจ้าอาวาสวัดหนองผาสันติการามเผยว่าขณะนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธาที่ทราบข่าวการชำรุดของเมรุเผาศพของที่วัดจึงได้พากันนำเงินมาร่วมทำบุญตามกำลังกันอย่างต่อเนื่องและขณะนี้ทางวัดก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมต่อเติมใกล้เป็นที่แล้วเสร็จ นอกจากนี้ท่านเจ้าอาวาสยังเผยอีกว่าทางวัดหนองผาสันติการามได้มีการจัดสร้างจัดทำตู้อบสมุนไพรเพื่อให้บริการกับผู้ที่ผ่านไปมาได้เข้ามาใช้บริการซึ่งตู้อบสมุนไพรที่จัดทำขึ้นนี้ก็จะมีสมุนไพรต่างๆหลายชนิดที่จะช่วยรักษาสุขภาพและสามารถช่วยป้องกันโควิด -19 ได้ในอีกระดับหนึ่ง
ก็ต้องขอเจริญพร ทางวัดหนองผาของเราก็ได้บอกบุญไปทาง ช่อง 13 สยามไทยเนาะก็ได้รับการตอบรับจาก ญาติโยม ได้ร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะบูรณะ ปฏิสังขรณ์เมรุ ก็เสร็จสิ้นไปได้ เรียบร้อยตอนนี้ก็เปิดใช้งานได้แล้ว แล้วก็ต้องขออนุโมทนาสาธุนโยมนะกับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ ร่วมทำบุญบริจาคในการบุญการกุศลครั้งนี้ ทางวัดของเราก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำได้ร่วมกันสร้างบูรณะปฏิสังขรณ์เมรุ ของทางวัดหนองผาได้เสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดี